คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด มุกอัสนีวารีหนัก การประมูลยังคงดำเนินต่อไป เมื่อวัตถุล้ำค่าหายากชิ้นแล้วชิ้นเล่าถูกนำมาขึ้นเวทีประมูลอารมณ์ของผู้คนรอบข้างก็ไต่ระดับเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน แน่นอนว่าขุมกำลังส่วนใหญ่ที่ประมูลราคาต่อสู้กันในตอนนี้แทบจะเป็นผู้บำเพ็ญเซียนระดับเซียนเที่ยงแท้บนชั้นสองและชั้นสามทั้งหมด ส่วนผู้บำเพ็ญเซียนบนชั้นล่างเหล่านั้นทำได้เพียงชมดูเพื่อเปิดหูเปิดตาเท่านั้น ในเวลานี้มีกล่องหยกสี่เหลี่ยมกล่อมกล่องห่องหนึ่งอยู่บนเวทีประมูล ข้างในกล่องมีตำราหยกสีม่วงม้วนหนึ่งวางอยู่ เวินหัวเอ่ยแนะนำด้วยน้ำเสียงเนิบช้า อันดับต่อไปคือเคล็ดวิชาเซียนเที่ยงแท้ระดับสูง เวทสายฟ้าพาม่วงซึ่งเป็นเคล็ดวิชาท่าสายฟ้าที่พบเห็นได้ยากยิ่ง หากสามารถฝึกฝนจนบรรลุโดยสมบูรณ์ ก็สามารถเปิดจุดชีพจรเซียน สามสิบหก จุดทั่วร่างได้ในคราเดียวช่วยทะลวงผ่านขอบเขตเซียนเที่ยงและกลายเป็นเซียนทองได้ เมื่อกล่าวถึงที่มาของมัน เกรงว่าทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับนามของจือเซียวสร้างเหรินที่เคยประกาศศักดาไปทั่วน่านน้ำทะเลวายุทมินเมื่อหลายล้านปีก่อนจือเซียวสร้างเหรินอาศัยวิชานี้สังหารผู้บำเพ็ญเซียนระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นปลายที่มาจากภายนอกติดต่อกันถึงสามคน หลังจากคำพูดเหล่านี้เอ่ยออกมาพลันเกิดความโกลาหลไปทั่วทั้งห้องโถง ได้ยินเสียงสนทนากันอย่างอื้ออึงดังออกมา แม้แต่ในห้องบนชั้นสามก็ยังได้ยินเสียงอุทานออกมาอย่างแผ่วเบาหลายเสียง สำหรับสิ่งที่วันหัวกล่าวถึงนั้นคำว่าจุดชีพจรเซียนกลับทำให้หานลี่รู้สึกใจเต้นขึ้นมา แม้ว่าหานลี่ได้ฟื้นฟูพลังบำเพ็ญเซียนและพลังปราณเซียนในร่างก็ได้แปรเปลี่ยนไปโดยสมบูรณ์แล้ว อีกทั้งระดับการบำเพ็ญเซียนของหานลี่อยู่ในระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นต้นอย่างมั่นคงแล้วก็ตาม แต่เนื่องจากการสูญเสียความทรงจำและขาดเคล็ดวิชาบำเพ็ญเซียนที่เหมาะสม ในอีกแง่หนึ่งจึงทำให้หานลี่รู้สึกว่าตนเองยังไม่ได้เริ่มต้นฝึกฝนบำเพ็ญเซียนอย่างแท้จริงแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามจากเคล็ดวิชาของเซียนพิภพบางส่วนที่หานลี่เคยศึกษาทำความเข้าใจมาก่อนหน้านี้ทำให้หานลี่รับรู้ได้อย่างคลุมเครือว่าจุดชีพจรเซียนนี้มีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับการเลื่อนขั้นขอบเขตการบำเพ็ญเซียนในอนาคต ดูเหมือนว่าหากสามารถเปิดจุดชีพจรเซียนทั้ง สามสิบหก จุดขึ้นมาได้ก็อาจบรรลุกลายเป็นเซียนทองได้ เพียงแต่วิชาในการบำเพ็ญเซียนของเซียนพิภพนั้นมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมพลังแห่งศรัทธาและการหลอมรวมควบแน่นเป็นพลังแห่งกฎเกณฑ์สำหรับเรื่องของจุดชีพจรเซียนก็มีการกล่าวถึงไว้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าขอเพียงใช้เวลาอีกสักหลายหมื่นปีจุดชีพจรเซียนเหล่านั้นย่อมสามารถเปิดออกมาได้เองทีละน้อย แม้แต่ในคัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจก็เป็นไปในลักษณะนี้เช่นกัน เวินหัวค่อนข้างพอใจกับการตอบสนองของทุกคนในห้องโถงหลังจากยิ้มเล็กน้อยแล้วจึงกล่าวแนะนำอย่างมีคารมคมคายก่อนที่จะประกาศเริ่มการประมูล ฮ่าฮ่าแม้ว่าจือเซียวสร้างเหรินจะหายสาบสูญไปเป็นเวลานับล้านปีแล้วก็ตามแต่วิชานี้ก็ได้รับการเผยแพร่สืบต่อกันมา แต่อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้เงื่อนไขในการฝึกฝนบำเพ็ญของวิชานี้มีข้อเรียกร้องที่ค่อนข้างเข้มงวดอย่างยิ่งท่านต้องมีร่างกายธาตุสายฟ้าโดยกำเนิดเช่นรากวิญญาณธาตุสายฟ้าระดับสุดยอดหรือเป็นผู้ที่มีธาตุสายฟ้าห้าสายโดยกำเนิดหรือร่างเที่ยงแท้ไขกระดูกสายฟ้าเป็นต้น จึงจะสามารถฝึกฝนวิชานี้จนประสบผลสำเร็จอันยิ่งใหญ่ได้มิเช่นนั้นก็จะไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง เอาละข้าไม่ขอกล่าวถ้อยคำให้ยืดยาวแล้วเคล็ดวิชานี้เริ่มต้นที่ห้าร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดแต่ละครั้งที่เสนอราคาต้องไม่ต่ำกว่าสิบก้อน หลังจากที่ได้ยินว่าเป็นเคล็ดวิชาเซียนเที่ยงแท้ระดับสูงทั้งยังเป็นวิชาท่าสายฟ้าซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของพลานุภาพอีกด้วยดวงตาของผู้คนทั้งหลายล้วนเปล่งประกายขึ้นมา แม้ว่าในน่านน้ำทะเลวายุทมินจะมีเซียนพิภพอยู่มากมายแต่เซียนพเนจรกลับมีจำนวนมากกว่าแน่นอนว่าสิ่งที่ขาดแคลนมากที่สุดก็คือเคล็ดวิชาบำเพ็ญเซียนระดับสูงที่ดี แต่เมื่อได้ยินเงื่อนไขในการฝึกฝนบำเพ็ญที่มีข้อเรียกร้องอันเข้มงวดอย่างยิ่งในภายหลังคนจำนวนไม่น้อยก็เผยสีหน้าผิดหวังออกมาในทันทีแต่ก็ยังมีคนอีกไม่น้อยที่ยังมีสายตาอันร้อนแรงอย่างยิ่ง หานลี่เองในขณะนี้ก็ขาดเคล็ดวิชาในการฝึกฝนบำเพ็ญเช่นกันจึงรู้สึกใจเต้นเล็กน้อยแต่เป็นเพราะเงื่อนไขในการฝึกฝนหานลี่จึงได้แต่ส่ายศีรษะอย่างเสียดาย ห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยแปดสิบ แม้หานลี่จะไม่เคลื่อนไหวแต่คนอื่นที่ยังมีสายตาอันร้อนแรงต่างก็ต่อสู้กันอย่างดุเดือดในทันทีทั้งยังผลักดันราคาให้สูงขึ้นไปอย่างรวดเร็วเป็นเจ็ดร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอด แปดร้อยพลันมีซุ้มเสียงที่ค่อนข้างเฉื่อยชาเกียจคร้านเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากห้องหนึ่งบนชั้นสามทั้งยังเพิ่มราคาสูงขึ้นไปอีกหนึ่งร้อย คนที่เสนอราคาเจ็ดร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดก่อนหน้านี้คือบัณฑิตวัยกลางคนผู้หนึ่งบนชั้นสองหลังจากที่ตกตะลึงไปครู่หนึ่งคนผู้นั้นก็กัดฟันเพิ่มราคาค่าให้แปดร้อยห้าสิบศิลาวิญญาณระดับสุดยอด เก้าร้อยซุ้มเสียงเฉื่อยชานั้นคล้ายกับรู้สึกรำคาญเล็กน้อยซุ้มเสียงจึงค่อนข้างเย็นชาทั้งยังแสดงถึงความร่ำรวยมหาศาลอีกด้วยเห็นได้ชัดว่าหากมีผู้ใดขึ้นราคาอีกครั้งก็คงไม่รังเกียจที่จะขึ้นราคาไปอีกจนถึง หนึ่งพัน อย่างแน่นอน เมื่อเห็นเช่นนี้หานลี่ก็อดยกยิ้มที่มุมปากไม่ได้ ในตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดของตนเองบวกกับรางวัลที่ได้รับจากเจ้าก่อวายุทมินรวมถึงทรัพย์สินที่ได้มาจากร่างของเซียนพเนจรแห่งเกาะขนนกเขียวทั้งสองและสามปีศาจแห่งเซาซานรวมกันทั้งหมดแล้วก็ได้ประมาณ หนึ่งพัน ศิลาวิญญาณระดับสุดยอด สำหรับการประมูลใหญ่ครั้งนี้หานลี่ได้ให้มู่เสวี่ยไปสอบถามล่วงหน้ามาจากหลายช่องทางแล้ว จึงรู้ว่าสิ่งของทั้งหลายที่นำมาประมูลในครั้งนี้อาจมีเป้าหมายที่ตนเองต้องการปรากฏในการประมูลครั้งนี้ด้วย เดิมที่หานลี่คิดว่าทรัพย์สินในมือของตนเองนั้นมีมากมายมหาศาลแล้ว โดยพื้นฐานแล้วย่อมสามารถเอาชนะและได้วัตถุเป้าหมายมาครอบครองได้แต่ตอนนี้ดูเหมือนตนเองนั้นค่อนข้างหูตาคับแคบดั่งกบในกะลาทรัพย์สินที่บรรดาตาเฒ่าหนังเหนียวเหล่านี้สั่งสมมานับหมื่นปีนั้นช่างน่าอัศจรรย์อย่างแท้จริง หลังจากที่ซุ้มเสียงเฉื่อยชานั้นขึ้นราคาเป็นเก้าร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดแม้บัณฑิตวัยกลางคนบนชั้นสองจะมีสีหน้าที่เต็มไปด้วยความไม่ยินยอมแต่กลับทำได้เพียงยอมแพ้ไปอย่างไม่มีทางเลือกการปรากฏตัวของเวสสายฟ้านพาม่วงถือได้ว่าเป็นการกระตุ้นให้การประมูลมาถึงช่วงร้อนแรงสูงสุด แม้ว่าสมบัติสองสามชิ้นถัดมาจะเทียบกับเวสสายฟ้านพาม่วงไม่ได้แต่ผู้คนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากบรรยากาศอันร้อนแรงในการประมูลก็เริ่มเสนอราคากันบ่อยครั้งขึ้น ในเวลานี้มีการนำสินค้าออกมาประมูลอีกรายการหนึ่งนั่นคือค้อนสีทองเข้มชิ้นหนึ่งหัวค้อนเป็นรูปแปดเหลี่ยมมีขนาดประมาณศีรษะมนุษย์ด้ามค้อนยาวประมาณสี่ชือรูปร่างหน้าตาของมันไม่มีอันใดพิเศษพิสดารแต่เมื่อวางค้อนหนักชิ้นนี้ลงบนเวทีประมูลกลับให้ความรู้สึกสูงส่งยิ่งใหญ่แก่ผู้คนราวกับเป็นภูเขายักษ์สูงเสียดฟ้าที่กดทับลงมาก็ไม่ปาน เวินหัวเอ่ยอธิบายสมบัติด้านล่างชิ้นนี้เป็นวัตถุเซียนที่หลอมสร้างขึ้นมามีชื่อว่าค้อนถอนภูผาหลอมสร้างมาจากผลึกทองแดงหมื่นปีผสมกับทองคำดำและเหล็กเย็นตัวค้อนบรรจุกฎเกณฑ์ธาตุทองเอาไว้พลานุภาพของค้อนรุนแรงเฉียบคมอย่างยิ่งสามารถเขย่าภูเขาพลิกคว่ำแผ่นดินได้ อย่างไรก็ตามสมบัตินี้มีน้ำหนักไม่ธรรมดาเกรงว่าสหายนักพรตทั่วไปคงยากที่จะควบคุมมนอได้อย่างราบรื่นนักดังนั้นขอให้สหายทุกท่านโปรดพิจารณาถึงเรื่องนี้สักเล็กน้อยด้วยถ้าเช่นนั้นก็มาเริ่มประมูลกันเลยราคาเริ่มต้นอยู่ที่หกร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดเพิ่มราคาครั้งละสิบก้อน ดวงตาของหานลี่พลันเปล่งประกายสว่างขึ้นพร้อมกับกำมือไว้แน่นครู่หนึ่ง เป้าหมายของหานลี่ในครั้งนี้ก็คือวัตถุเซียนที่หลอมสร้างขึ้นมาชิ้นนี้เอง ต่อไปตนเองต้องไปตามหากระบี่ไผ่เขียวผึ้งเมคาและสิ่งของอื่นๆในระหว่างนี้ไม่รู้ว่าต้องประสบกับอันตรายและความยากลำบากสักเพียงใดแต่ตอนนี้ตนเองไม่มีสมบัติวิเศษอันใดที่เหมาะสมอยู่ในมือแม้แต่ชิ้นเดียวจึงต้องการสมบัติสักหนึ่งหรือสองชิ้นที่สามารถใช้งานได้อย่างเร่งด่วนอยู่พอดี แม้หานลี่จะไม่สามารถเรียกใช้กฎเกณฑ์แห่งทองที่บรรจุอยู่ในค้อนถอนภูผานี้ได้ แต่ในฐานะเซียนทมิฬสมบัตินี้ก็เหมาะสมกับการใช้งานเป็นอย่างยิ่ง หกร้อยสิบ หกร้อยสามสิบ หกร้อยหกสิบ แม้ว่าจะมีข้อจำกัดที่พิเศษเฉพาะบางอย่างแต่หานลี่ก็ไม่ใช่ผู้เดียวที่สนใจค้อนถอนภูผานี้ยังไม่ทันที่หานลี่จะเอ่ยปากก็มีหลายคนเสนอราคาออกมาอย่างกระตือรือร้นแล้วในไม่ช้าราคาก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นเจ็ดร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอด เก้าร้อย หานลี่ตะโกนออกไปโดยไม่ลังเลและเพิ่มราคาขึ้นไปอีกสองร้อย หากไม่เสนอราคาให้สูงเพื่อยับยั้งไว้สักหน่อยและปล่อยให้เสนอราคาต่อไปก็ไม่รู้ว่าราคาจะเพิ่มสูงขึ้นไปถึงระดับใด ผู้คนรอบข้างต่างส่งเสียงฮือฮาและหันมองมาทางนี้ด้วยความประหลาดใจ หนึ่งพัน ซุ้มเสียงหนึ่งดังมาจากชั้นสามเป็นซุ้มเสียงที่ไม่คุ้นเคยคล้ายกับเสียงของคนชราไม่รู้ว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่จากที่ใด ใบหน้าของหานลี่มืดมนลงดวงตาสั่นไหววูบหนึ่ง นอกจากศิลาวิญญาณบนร่างแล้วหานลี่ยังได้เตรียมสมบัติอื่นบางส่วนไว้อีกด้วยแน่นอนว่าสิ่งของที่สำคัญและมีมูลค่ามากที่สุดก็คือดอกไม้กายสิทธิ์อายุ สามหมื่น ปีต้นนั้นที่หานลี่บ่มเพาะไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อย หานลี่ยังไม่ทันได้เอ่ยปากก็มีอีกซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นมาที่แท้เป็นซุ้มเสียงเฉื่อยชาก่อนหน้านั้นอึดใจเดียวก็เพิ่มราคาไปอีกสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ซุ้มเสียงชราภาพก่อนหน้านี้ตะโกนขึ้นมาและเพิ่มราคาขึ้นไปอีกสามร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ซุ้มเสียงเฉื่อยชาไม่สะดุ้งสะเทือนแม้แต่น้อย เมื่อมองเห็นคนทั้งสองในห้องบนชั้นสามต่างตะโกนไปมาในอากาศทั้งยังเพิ่มราคาศิลาวิญญาณระดับสุดยอดขึ้นไปหลายร้อยก้อนในแต่ละครั้งไม่เพียงแต่บรรดาผู้บำเพ็ญเซียนหลายหมื่นคนบนชั้นล่างเท่านั้นที่อยู่ในอาการตกตะลึงแม้แต่ผู้คนบนชั้นสองต่างพากันสูดหายใจหนาวเหน็บพูดไม่ออกไปตามกัน หานลี่ฝืนยิ้มออกมาอย่างขมขื่นพลางส่ายศีรษะ เสียงของทั้งสองคนต่างเสนราคาสู้กันไปมาจนราคาสูงขึ้นไปเกิน สองพัน ศิลาวิญญาณระดับสุดยอดอย่างรวดเร็วสุดท้ายซุ้มเสียงชราภาพก็ประมูลได้ไปในราคา สองพันสามร้อย ศิลาวิญญาณระดับสุดยอด เวลาผ่านไปทีละน้อยชั่วพริบตาก็ผ่านไปกว่าครึ่งวันแล้ว จนถึงขณะนี้การประมูลครั้งใหญ่ได้เข้ามาสู่ช่วงท้ายแล้วสมบัติล้ำค่าหายากมากมายต่างทยอยกันปรากฏออกมาวัตถุนานาชนิดที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์เคล็ดวิชาเซียนพิภพระดับสูงสมุนไพรเซียนสัตว์อสูรหายากบางชนิดมีแม้กระทั่งไข่ของมังเกรหมันเก้าศีรษะ ในฐานะที่เป็นวิญญาณเที่ยงแท้มังเกรหมันเก้าศีรษะถือกำเนิดมาพร้อมกับความสามารถในการควบคุมกฎเกณฑ์แห่งวารีเมื่อเติบโตเต็มวัยพลังและความแข็งแกร่งของมันเทียบได้กับระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางมีพลังมากกว่าสัตว์อสูรไท่เฟยที่หานลี่เคยพบเจอมาก่อนหน้านี้มากมายนัก ในเมื่อสินค้าชิ้นนี้มีความพิเศษอย่างยิ่งแน่นอนว่าจึงไม่ขาดแคลนผู้ซื้อในที่สุดก็ถูกขายให้กับคนผู้หนึ่งในห้องบนชั้นสามในราคามากกว่า สองพัน ศิลาวิญญาณระดับสุดยอด สินค้าเหล่านี้ถือเป็นสมบัติวิเศษอย่างแท้จริง จนถึงเวลานี้ผู้บำเพ็ญเซียนทั่วไปทำได้เพียงมองดูด้วยสายตาอิจฉาริษยาเท่านั้นแต่ก็มีคนไม่น้อยที่แอบรู้สึกพึงพอใจผู้คนไม่น้อยบนชั้นสองเมื่อรู้ว่าตนเองไม่มีวาสนาในสินค้าประมูลชิ้นนั้นต่างก็สงบจิตใจให้เยือกเย็นลงไปได้ทีละน้อย หานลี่เฝ้ามองดูภาพฉากอันคึกคืมกมีชีวิตชีวาตรงหน้าด้วยความรู้สึกค่อนข้างฟุ้งซ่านเมื่อลอยอยู่บ้าง สิ่งของเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่หานลี่ต้องการแม้จะมีสมบัติวิเศษอันทรงพลานุภาพอยู่บ้างแม้แต่สมบัติสวรรค์ทมิฬชิ้นหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมา แต่เมื่อไม่เหมาะสมกับตนเองหานลี่จึงไม่ได้เข้าร่วมการเสนอราคา สมบัติวิเศษชิ้นต่อไปคือมุกอัสนีวารีหนักจำนวนสามเม็ดสมบัตินี้ถูกหลอมกลั่นขึ้นด้วยมวลวารีหนักสามชั้น โดยปรมาจารย์ที่เชี่ยวชาญเรื่องกฎเกณฑ์แห่งวารีแม้วัตถุชิ้นนี้จะเป็นสมบัติประเภทใช้แล้วหมดไปแต่ก็ทรงพลานุภาพอย่างยิ่งหากถูกมุกอัสนีนี้โจมตีใส่เข้าหลักก็แม้แต่ผู้บำเพ็ญเซียนระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางก็ไม่สามารถล่าถอยไปได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะที่เอ่ยอธิบายเวินหัวก็นำกล่องหยกสีน้ำเงินสามกล่องขึ้นมาวางไว้ ภายในกล่องแต่ละใบต่างวางมุกสีดำขนาดเท่าตามังกรไว้หนึ่งลูกไอหมอกสีดำค่อนข้างเจือจางลอยอวนอยู่บนพื้นผิวดูแล้วธรรมดาสามัญอย่างยิ่งไม่มีสิ่งใดที่ดูพิเศษไม่ธรรมดาเลยแม้แต่น้อย มุกอัสนีวารีหนักสามเม็ดราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดทุกครั้งที่เพิ่มราคาต้องไม่น้อยกว่าสิบก้อนเวินหัวประกาศราคาอย่างลื่นไหลคุ้นเคยจากนั้นก็ไม่กล่าวอันใดอีก เหล่าผู้บำเพ็ญเซียนที่ด้านล่างพลันบังเกิดความโกลาหลขึ้นในทันทีผู้คนไม่น้อยแสดงความตื่นเต้นบนใบหน้า มุกอัสนีวารีหนักนี้เป็นสมบัติวิเศษที่ใช้ได้ครั้งเดียวแม้จะมีราคาแพงอย่างน่าประหลาดใจแต่หากมีพลานุภาพที่สามารถทำให้เซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางบาดเจ็บสาหัสได้หลักก็ย่อมคุ้มค่าที่จะซื้อหามาใช้งาน มุกอัสนีวารีหนักหานหลี่เอ่ยพึมพำกับตนเองพลางใช้มือสัมผัสถุงวารีหนักบนเอวของตนเองความคิดหนึ่งพลันแล่นเข้ามาในใจ ในขณะที่หานลี่กำลังครุ่นคิดอยู่ในใจการประมูลราคาได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากผ่านการเสนอราคาแข่งขันกันอย่างดุเดือดระหว่างผู้คนบนชั้นสองและชั้นสามแล้วราคาก็พุ่งสูงขึ้นไปราวกับนาวาลอยสูงตามกระแสน้ำก็ไม่ปานพริบตาเดียวก็ขึ้นไปถึงเจ็ดร้อยศิลาวิญญาณระดับสุดยอดแล้ว หานลี่ยกมือขึ้นเสนอราคาเจ็ดร้อยห้าสิบ เดิมที่สมบัตินี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงอยู่แล้วผู้คนรอบข้างบางคนที่เข้าร่วมการประมูลตั้งแต่แรกก็เงียบเสียงไป เจ็ดร้อยหกสิบซุ้มเสียงหนึ่งดังขึ้นที่แท้เป็นบุรุษหนุ่มผมแดงที่อยู่ไม่ไกล แปดร้อยหานลี่เหลือบมองบุรุษหนุ่มผมแดงและเพิ่มราคาอีกครั้งโดยไม่ลังเล บุรุษหนุ่มผมแดงลังเลอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นก็ไม่ตะโกนเพิ่มราคาอีก แปดร้อยห้าสิบพลันมีซุ้มเสียงอีกเสียงหนึ่งดังขึ้นเป็นบุรุษศีรษะโล้นผู้นั้นบนชั้นสอง เก้าร้อยหานลี่เพิ่มราคาทันทีโดยไม่เอ่ยอันใดออกมาให้มากความ หนึ่งพัน บุรุษศีรษะโล้นเหลือบมองมาทางหานลี่คราหนึ่งในดวงตาที่ดูค่อนข้างโหดเหี้ยมมีร่องรอยเย้ยหยันสายหนึ่งพาดผ่านขณะเสนอราคาด้วยน้ำเสียงเรียบเรื่อยไม่แยแสสนใจ ตอนที่ประมูลค้อนถอนภูผาก่อนหน้านี้อันที่จริงคนผู้นี้ได้แอบสังเกตผู้คนรอบข้างที่ร่วมประมูลเพื่อประเมินทรัพย์สินของแต่ละคนแน่นอนว่าหานลี่ย่อมรวมอยู่ในขอบเขตการสังเกตของคนผู้นี้ไปด้วย จบตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด